เช่นเดียวกับข่าวแม่บ้านที่สุวรรณภูมิ เก็บเงินกว่า สองแสน บาทคืนนักท่องเที่ยวอันนี้ก็ต้องยกย่องชมเชยกันเนี่ยน้องไบร์ท
เก็บเงินของนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียมที่ใส่อยู่ในกระเป๋าเงินสีดำแล้วลืมเอาไว้ในห้องพักที่โรงแรมค่ะ แม่บ้านท่านนี้เอ่ยชื่อดังๆเลยนะคะคุณพรทิพาชวนชัยลึกค่ะเป็นพนักงานทำความสะอาดของบริษัท Mastermind Consultant นะคะที่เข้าไปทำความสะอาดแล้วก็ไปพบกระเป๋าใบนี้ซุกอยู่ที่ใต้หมอนก็เลยประสานผู้บริหารแล้วก็ติดต่อนักท่องเที่ยวท่านนี้ค่ะก็ส่งมอบให้ภรรยานักท่องเที่ยวเรียบร้อยนะคะเงินที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ยังมีเงินยูโรอีกจำนวนหนึ่งเงินดอลลาร์อีกจำนวนหนึ่ง
เงินไทย รวมเป็นเงินคิดเป็นเงินไทยทั้งสิ้น
สองแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะเมื่อวานนี้ทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกับบริษัทต้นสังกัดของแม่บ้านท่านนี้ก็เลยร่วมกันมอบประกาศเกียรติคุณให้นะคะคุณพรทิพาชวนชัยลึกค่ะ
อันนี้
ฟังเสียงนะคะ
ทำความสะอาดก็เข้าไปปูเตียงพอดีไปรื้อผ้ามันก็เลยเจอกระเป๋าอยู่ใต้หมอนนะคะก็เลยรีบโทรแจ้งฟอนเลยบอกว่าผู้โดยสารลืมกระเป๋าตังค่ะ
ไม่คิดที่จะอยากได้ของเขาใช่ไหม
ก็ไม่คิดอยากจะอยากได้เขาสงสารเขาเหมือนกันได้รับคืนแล้วก็ดีใจกับเขาด้วย
เราไม่คิดว่าจะได้คืนด้วยค่ะพี่ตอนที่เขาโทรมาตอนแรกก็บอกว่าฉันทำฉันลืมกระเป๋าตังค์หายฉันลืมไว้ใต้หมอนที่โรงแรม แล้วทีนี้แล้วทำยังไงอ่ะ ไม่รู้ฉันกำลัง ว่าจะโทรกลับไปแต่ทางโรงแรมเขาติดต่อกลับไป แฟนก็ดีใจโทรกลับมาหนูก็บอกโอ้ยโชคดีแล้วก็พาลูกไปทำบุญทำอะไรที่วัดหนูเคยทำหายเหมือนกันแต่หนูไม่ได้คืน แต่ตรงเนี้ยหนู จริงๆนะตรงเนี้ยถือว่าเขามีพนักงานดีๆในในโรงแรมอย่างเงี้ยพี่
นั่นแหละครับ แสดงความชื่น